สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมถุน ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ค่ะท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างท่านจะได้รับผิดชอบงานที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนัก บางท่านก็จะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆค่ะ ช่วงนี้งานท่านนั้นเหนื่อยและหนักเรียกได้ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจหนักอกหนักใจด้วยต้องทำงานหลายหน้าในเวลาเดียวกันจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นช่วงนี้ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างบ่อยทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนรอบข้างค่ะ ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆอย่าหัวร้อน พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะเพราะช่วงนี้นั้นท่านหัวร้อนปากไวมากปากนี่อู้หูยคำพูดคนฟังนี่รับไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามคิดก่อนพูดและที่สำคัญช่วงนี้นะคะงานของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายครั้งค่ะท่านต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าเป็นช่วงที่ท่านจะประมาทการทำงานไม่ได้เลยนะคะหากมีงานในมือนะคะให้ท่านรีบทำรีบส่งอย่าโอ้เออย่ามัวรอแต่จังหวะเวลาอย่ามัวแต่รอวันส่งแล้วค่อยเร่งนะคะแต่ก็ต้องละเอียดรอบคอบ อย่าคิดว่าไม่มีอะไรเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะรีบเร่งแต่จะต้องละเอียดรอบคอบ ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ท่านงานยุ่งออกบ้านเช้ากลับบ้านค่ำมืดดึกดื่นบางท่านก็ต้องทำงานล่วงเวลาและที่สำคัญช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาและไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้น ท่านช่วงนี้นะคะผู้ใหญ่จะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบ และเป็นงานที่สำคัญหากงานสำเร็จท่านจะเป็นผู้ที่ถูกพูดถึงและคนรอบข้างจะชื่นชมช่วงนี้หากท่านอยากทำอะไรท่านจะได้ทำค่ะ และท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าทำมาค้าขายช่วงนี้ลูกค้าหน้าใหม่ๆจะนำงานมาให้ทำมาค้าขายก็มีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆและที่สำคัญนะคะทั้งสองท่านที่สองอาชีพนี้ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาค่ะแต่ว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นงานที่เร่งด่วนมีการกำหนดเวลาในการทำงานที่ชัดเจนนะคะข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานประจำด้วยนะคะ ช่วงนี้งานเร่งงานด่วนจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยแต่ว่าในมุมดีๆค่ะงานที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านทำได้แก้ไขกับปัญหาได้จึงเป็นที่มาของการได้ช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างบ่อยและท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างนะคะเรียกใช้งานท่านบ่อยขึ้นขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีเมถุนช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ อย่าหัวร้อนปากอย่าไวเด็ดขาดคือพูดง่ายๆช่วงนี้ท่านพร้อมที่จะปะทะเพราะว่าท่านมักจะเจอกับคนที่คอยยั่วยุอารมณ์ของท่านค่อนข้างบ่อยข้อนี้รวมไปถึงท่านที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำงานบริการต่างๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านมักจะเจอกับลูกค้าที่กวนประสาทบ่อยมากต่อรองเก่งถามนั่นถามนี่ กว่าจะซื้อแต่ละครั้งนี่โอ้โหทำเอาท่านนี่นึกคำพูดแทบไม่ทันนะคะฉะนั้นช่วงนี้พยายามใจเย็นๆค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ และพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างทำในสิ่งที่ชอบหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆบ้างก็ได้ท่านจะได้ใจเย็นลงพลังบวกจะได้กลับมานั่นเองนะคะเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างเหนื่อยมีเรื่องให้คิดอยู่ตลอดเวลาคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นค่ะจะได้ติดต่อหรือว่าพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือแก้ไขกับปัญหาได้ค้าขายขายดีค่ะแต่ว่าท่านค่อนข้างเหนื่อยช่วงนี้ท่านใดที่ค้าขายเหมาะแก่การนำสินค้าใหม่ๆมาทดลองตลาดนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงนี้มักจะเป็นเงินหมุนและเป็นท่านหมุนเงินหนักมากเงินมาไวไปไวมากเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ค่อยได้จ่ายเป็นประจำช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณเพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากและล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นนะคะที่สำคัญค่ะจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อเป็นช่วงที่ท่านจะหมดเงินไปกับงานด้วยนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องนึงหมดเงินไปกับการเดินทาง เพิ่มมากขึ้น และออกงานสังคมบ่อย หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านเพิ่มขึ้น ท่านมีดวงได้ซื้อสิ่งของบางอย่างเข้าบ้านค่ะ ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้น มีดวงหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองนะคะ ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านค่ะ เช่นคู่ครองคนรักบุตรหลาน ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็มีข่าวดีๆด้านการเงินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าท่านมีโชคด้านการเงิน แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่า เงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้ หลักๆมักจะมาจากสติปัญญาและจากการลงมือทำ เป็นช่วงที่ท่านหาเงินเก่ง หมุนเงินเก่ง แต่ว่ากว่าท่านจะได้เงินมาบอกเลยว่าท่านเหนื่อยมาก ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ ท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีบางอย่างค่ะ หากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเกี่ยวกับการเงิน และท่านจะมีคนช่วยเหลือ ระวังปากนะคะ ช่วงนี้ท่านปากไวมาก คำพูดนี่เจ็บแสบทิ่มแทงจิตใจคน นะคะ ระวังคิดก่อนพูดค่ะ และอย่าใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ค่ะ เป็นช่วงที่คนรอบข้างรักและเมตตา หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยกับใครนะคะ ถ้าท่านเปิดใจและเข้าไปพูดคุยเขาจะไม่ปิดกั้น แต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนักนะคะ ให้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะหากไม่ใช่ อีกไม่นานก็จะมีเหตุให้ ต้องเลิกลาและ เลิกพูดคุยกันไปเองนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครอง เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ จะมีงอนกันบ้าง แต่ก็มักจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ หากท่านมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านปรึกษาคู่ครองนะคะ เขาจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ และพยายามหาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆด้วยกันบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ ท่านทั้งคู่นะคะ มีเรื่องส่วนตัวให้ต้องคิด หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง สร้างพลังบวกให้กับตัวเองบ้างนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย มักมีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ระวังภูมิแพ้กำเริบปวดหัวบ่อย ระมัดระวังไมเกรนกำเริบความดันกำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียว ข้าขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมถุนหรือว่ามิถุน โชคดีมีความสุข ให้พบเจอแต่คนรักและเมตตา เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ